สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้พวกเรานะครับได้มีโอกาสนะครับพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมนะไปรับชมการสานตะกร้านะครับจากไม้ไผ่นะครับผมนะซึ่งการสานตะกร้าจากไม้ไผ่นะครับผมหรือว่าตะกร้าหาบซึ่งสมัยก่อนนะครับผมนะ ตะกร้าหาบนะครับก็มีการได้ใช้ ในการขนสัมภาระนะครับผมไปยังสถานที่ต่างๆนะครับผมนะกันอย่างแพร่หลายนะครับผมนะแต่ปัจจุบันนี้ก็หาได้ดูยากนะครับผมนะวันนี้เราก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมการทำและการสานตะกร้านะครับจากไม้ไผ่นะครับผมนะที่หมู่บ้านนะครับงิ้วตำบลโนนสำราญนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับผมที่บ้านของคุณพ่อสมจิตคุณแม่คำตันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดู การสานตะกร้าใช่ไหมสานตะกร้า
จากไม้ไผ่
จากไม้ไผ่ ค่ะ แล้วก็วันนี้เราได้มาอยู่ที่บ้านคุณตาตาชื่ออะไรคะ
ตาสมจิต
คุณตาสมจิตค่ะ
สอบถามคุณตานะคะ ว่าความเป็นมาของการทำตะกร้าค่ะเกิดมาจากอะไรคะ
การทำตะกร้าเนี่ยวันที่เกิดมาจากไม้ไผ่ ไม้ไผ่อัน เขาเนี่ย บัดนี้เอามาแล้วก็ มาตัด ถ้าว่าที่เฮ็ดกระตาสามปีบที่ก็ ตัดประมาณสามท่อนอันสามป้อง สามป้องจ้ะ ทำได้สามปีบ แต่ทำกระตาเล็กที่ก็ ตัดไป สองป้องครึ่งมันจะได้กระตาเล็ก ลูก ได้กระตาเล็กกันเถอะ วันนี้เอามาแล้วก็ มา พา ให้มันเป็นเฟียง เฟียงแบบนี้ มันเป็นลำมันเป็นลำจังซี่แม่นบ่บัดนี้เอามาพาให้เป็นเฟียงสิบัดนี้เขาก็ จักเป็นตอก ตอกที่สานนะ ตอกที่สานแล้วก็พอดีก็มาเอามาขึ้นก้นมันขึ้นก้นมันก็มาสานหลายซอง สานหลายซองนี่สานเป็นหน่วยแบบนี้บัดนี้ที่เริ่มเป็นหน่วยแบบนี้นะ
หนูอยากรู้ขั้นตอนการเฮ็ดอะจ้ะเฮ็ดให้มันจักหน้อยแน่จ้ะ
ถ้า
สาน
โอ้ที่สานนะ ที่แรกเขาก็ต้องพอหาไม้คัดมันจะเป็นแผ่น แผ่นอย่างที่แผ่นลายสองมันจะเป็น ตอกหมายาวบางที่แม่นบ่ พอขึ้นพอนั่นแล้วก็หาไม้คัดก้น คัดก้นแล้วเขาก็มาขึ้นอีกทีนึงบัด เนี่ยมาขึ้นอย่างเงี้ย ใส่หัวเข่า เดี๋ยว เดี๋ยว
ลงให้มันเป็นลูกน้อย
กดลง อันนี้ก็ เดี๋ยว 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 เนี่ยอันนี้เขามากดอย่างที่ อันนี้ก็ขึ้นคือกันละ มากดอย่างที่ บัดนี้มันให้มันสวยเนาะ ให้มันได้คือรูป มังกรนะ นั่นแหละรูปมังกร <laughs> องค์มังกร
พอขึ้นเป็นตะกร้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอา
เอาหัวเอาตีนใส่
เดี๋ยว
ใส่ตีนแล้วก็ใส่หัว
อ๋ออันนี้คือตีนไก่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
เออ
เอาเข้าไปในหั่น
อันนี้ก็ เออ เออ
เป็นกระดึงอะออกมาที่ใส่พอดีกับหน่วยใด
เนี่ยสานแล้วมันที่เป็นสีขาวเดียว พอสีขาวที่ก็ เกี่ยวไปอบฟางกันเป็นสีเหลือง เออเป็นเงาขึ้นมัน
ไม่มีการทาสี
ไม่มีเออ บ่
ข้อดีก็คือได้กันมอดด้วย
เออกันมอดด้วย กันแมลง
พ่อคะการสานตะกร้าหนึ่งอันพ่อใช้ระยะเวลาการสานเท่าไหร่คะ
การตะกร้าหนึ่งอันนะ ถ้า อันนั้นก็ ถ้าหนึ่งลูกเนี่ยทั้งเราทั้งสานนี่ครับ ประมาณ2 วันจะได้ ลูกหนึ่ง เออ2 มื้อ
ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะแล้วทีนี้ใบหนึ่งอะค่ะคุณตาขายใบละกี่บาทคะ
ใบหนึ่งอ่ะใบกระต้าใหญ่เนี่ยใบละ200
อันนี้เนาะครับเนาะใบละ 200ตัวนี้
ครับอันนี้ 200
ขนาดใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีขนาดกลางใช่ไหมคะ
ขนาดกลาง ขนาดเล็กก็ต่อกันไป ขนาดน้อยพอส่ำนี่ก็ขายใบละ 150 หรือ 170 บาท
ก็แล้วแต่ขนาดเนาะ
แล้วแต่ขนาด
แล้วก็ระยะเวลาก็ต่างกันใช่ไหมคะ
เวลาก็ต่างกันอีก
แล้วไม้ไผ่พ่อใช้เลือกไม้ไผ่แบบใด
ไม้ไผ่นี่เรียกไม้ไผ่หนาม ค่อยใช้ได้
เฉพาะไม้ไผ่หนาม
ไม่ พอจะพอมาแต่ไม้ไผ่หนามอย่างเดียว
มันเหนียวบ่
มันเหนียว ไม้ไผ่ซุ้มที่เขาปลูกกันกินนอกินหยังเนี่ย ตามกินรั้วนี่มันเปราะ เวลาเรามาสานเนี่ยมันจะหักข้อ สานบ่ได้
อะไรคือมันจะสะดวกในการสานและเฮ็ดงานของเขาเนี่ยมันบ่ค่อยหักเนาะครับเนาะเนาะ
ครับ ครับ
มันเหนียว
มันเหนียว
ถามว่าเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้คือกัน
เฮ็ดได้คือกัน
แต่ว่ามันบ่สู้ไม้ไผ่
บ่สู้ไม้ไผ่อันนี้ เนี่ยครับ เขาเฮ็ดให้ เขาเฮ็ดมาหลายคนแล้วมันเอาบ่ได้
อ๋อ
พ่อคะ รายได้ต่อเดือนนะคะ ประมาณกี่บาทคะ
โอ้ย ก็สองคนนี่ก็ประมาณหกหาบแม่นบ่ หกหาบก็ คันตีหาบละ 400 ก็ได้ 2,400 แม่นบ่ บัดนี้ก็สองคน <laughs> คนละ 1,000 กว่าบาท ก็กับเงินเดือนเนี่ยก็พออยู่ได้ไป
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสมจิตนะคะ แล้วก็คุณแม่คำตัดนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องการสานตะกร้า แล้วก็ให้พวกเราได้มาเรียนรู้แล้วก็เห็นวิธีการทำนะคะ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่บ้านงิ้ว ตำบลโนนสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะคะ เบอร์โทรติดต่อของคุณพ่อนะคะ 093-327-7387 ค่ะ โทร ถ้าใครอยากสั่งซื้อหรือสอบถามอะไรเกี่ยวกับการสานตะกร้านะคะ สามารถติดต่อโทรมาเบอร์นี้ได้เลยค่ะ